Hi everybody, my name is Yvonne. I am 21 years old. I have a question to ask Dr. วาทิน ก็อยากสำนวนนะคะว่าดินพอกหางหมูอะค่ะอยากจะทราบว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดว่าอะไร
สวัสดีครับ ผมดร.วาทิน เฉลิมนรีชัย ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาภาษา iFAST ครับ วันนี้คำถามก็เป็นคำถามที่ว่าดินพอกหางหมูนะครับ มีสำนวนในภาษาอังกฤษหรือไม่นะครับคำว่าดินพอกหางหมูนี่ก็แปลว่าการที่เรามักจะผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับดินที่มาพอกหางหมู ยิ่งนานเข้าก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้ยากขึ้นนะครับนะสำนวนที่คล้ายๆกันในภาษาอังกฤษก็มีครับคำว่า ผลัดวันประกันพรุ่งหรือเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า procrastinate นะครับ เพราะฉะนั้นนะสำนวนที่ว่า procrastination is a thief of time นะครับหรือว่าการเลื่อนผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวที่ขโมยเป็นโจรที่ขโมยเวลานั่นเองนะครับนะก็หมายถึงว่าทำให้เราเสียเวลาโดยใช่เหตุครับนะเพราะฉะนั้นจำว่า procrastination is the thief of time นะครับก็เป็นสำนวนที่คล้ายกับดินพอกหางหมูครับ